วันที่ 1 กันยายน 2568 คณะครูและนักเรียนโรงเรียนคงคาราม จังหวัดเพชรบุรี เข้าเยี่ยมชมสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ และศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา และภูมิปัญญาราชภัฏเพชรบุรี เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับนักเรียน ได้รับแนวคิด รวมถึงทักษะใหม่ๆ มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินงานของห้องสมุด วันที่ 3 กันยายน 2568 ศูนย์นวัตกรรมการเรียนรู้ สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ได้บริการความรู้อบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรการสร้างสื่อการสอนให้น่าสนใจด้วย Canva แก่นักศึกษาสาขาวิชาสังคมศึกษา ชั้นปีที่ 2 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ วันที่ 8 กันยายน 2568 ผู้บริหารและบุคลากรสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี เข้ารับมอบรางวัลหน่วยงานที่มีความเป็นเลิศ ในการปฏิบัติงานตามหลักธรรมาภิบาล วันที่ 9 กันยายน 2568 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ร่วมกับสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ จัดงานสัมมนาวิชาการ ในหัวข้อ Digital Content Creation and Management กุญแจสำคัญสู่ยุค Media Convergence ในรูปแบบไฮบริด ออนไซต์และออนไลน์ วันที่ 10 กันยายน 2568 สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ร่วมงานเกษียณอายุราชการ ประจำปี 2568 เกษียณสำราญก้าวผ่านอย่างสง่างาม ณ ห้องประชุมพนอมแก้วกำเนิด อาคารสุเมธตันติเวชกุล มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี วันที่ 11 กันยายน 2568 คณะผู้บริหารและบุคลากรสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ เข้าพบท่านอธิการบดีและรองอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี เพื่อแสดงมุทิตาจิต และมอบของที่ระลึก เนื่องในโอกาสครบวาระการดำรงตำแหน่ง วันที่ 13 กันยายน 2568 สาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ร่วมกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนเขาย้อยวิทยา ใช้แหล่งเรียนรู้ศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา และภูมิปัญญาราชภัฏเพชรบุรี สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นฐานการเรียนรู้คำราชาศัพท์ และการอ่านออกเสียง วันที่ 15 กันยายน 2568 สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและบุคลากรสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ให้การต้อนรับสภาคณาจารย์และข้าราชการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ในกิจกรรมพบประชาคม 2568 ณ ห้องประชุมต้นหว้า มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี วันที่ 19 กันยายน 2568 ภาควิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร เข้าเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา และภูมิปัญญาราชภัฏเพชรบุรี เพื่อเปิดโอกาสให้บุคลากรได้เพิ่มพูนความรู้ หรือประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาการเรียน การสอนของภาควิชา และเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้เชี่ยวชาญ และสามารถนำความรู้ที่ได้รับมาบูรณาการสู่การเรียนการสอนและการปฏิบัติงาน วันที่ 25 กันยายน 2568 งานบริการและส่งเสริมนวัตกรรมการเรียนรู้ ศูนย์นวัตกรรมการเรียนรู้ สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี จัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตร Present Smart พลิกโฉมงานนำเสนออย่างมือโปร แก่นักศึกษาชั้นปีที่ 3 ถึง 4 สาขาวิชาสำนักงานดิจิทัล คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี วันที่ 26 กันยายน 2568 สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ จัดกิจกรรมการแสดงมุทิตาจิต แด่อาจารย์ปิยวรรณ คุสิน ผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ผู้เกษียณอายุราชการประจำปี 2568